สวัสดีค่ะ วิดีโอชิ้นนี้ต้องการให้คุณเนี่ยเห็นว่าความคิดของเรานะคะหรือเจอรี่เนี่ยจะมีผลโดยตรงต่อปฏิกิริยาของใบหน้าและตัวกายของเรานะคะทุกครั้งที่เราเนี่ยนะงุ่นง่านเนี่ยอยู่กับการคิดเนี่ย คนเราเนี่ยมักจะไม่รู้ว่าที่จริงแล้วใบหน้าของเราเนี่ยนะมันเกร็งไปหมดนะคะตั้งแต่หัวคิ้วเบ้าตาโหนกแก้มกรามลิ้นโดยเฉพาะกรามกับลิ้นเนี่ยมันจะเกร็งเพราะว่าความคิดก็คือคำพูดในหัวของเราใช่ไหมคะและคำพูดมันก็เนื่องกับลิ้นฉะนั้นเวลาที่เราคิดเนี่ยลิ้นของเราจะเกร็งไปโดยอัตโนมัติเพราะมันเหมือนกับเรากำลังพูดกับตัวเองในหัวฉะนั้นอาการเกร็งของใบหน้าเนี่ยจึงเป็นผลโดยตรงของความคิดหรือของเจอรี่ซึ่งบางครั้งเนี่ยเรามองไม่เห็นเจอรี่เนี่ยมันรวดเร็วมากมันไวมากแล้วมันก็มีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆไปหมดเจอรี่เนี่ยจะซ่อนอยู่นะคะตามเหลือบตามมุมตามซอกอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราคิดว่าในหัวของเราเนี่ยนะอาจจะไม่มีเสียงของเจอรี่แล้วแต่ ขอให้คุณสังเกตที่ใบหน้าแทนนะคะซึ่งเป็นส่วนของรูปธรรมถ้าคราใดก็ตามเนี่ยใบหน้าของคุณนะคะยังมีความเกร็งอยู่เนี่ยในขณะที่คุณเนี่ยทำสมาธินะคะเนี่ยถ้าเห็นความเกร็งที่หัวคิ้วโหนกแก้มเบ้าตากรามลิ้นขอให้คุณพยายามปล่อยมันออกไป การปล่อยความเกร็งของใบหน้าเนี่ยออกไปเช่นนี้นะคะก็เท่ากับ เป็นการรีดเอาเจอรี่ที่ซ่อนอยู่ตามเหลือบตามมุมนะคะออกไปแล้วคุณจะเห็นถึงความแตกต่างทีเดียวข้างในเนี่ยจะรู้สึกโล่งโปร่งเบาสบายทันทีเลยที่คุณเนี่ยสามารถรีดเนี่ยผ่อนคลายตรงนี้ออกฉะนั้นส่วนความเกร็งของใบหน้าเนี่ยมันเป็นรูปธรรมที่เห็นได้ชัดในขณะที่เจอรี่เนี่ยอาจจะยังเห็นไม่ชัดเท่าที่ควรนี่ก็เป็นจุดหนึ่งนะคะที่คุณจะสามารถจัดการกับเจอรี่ได้แต่ว่าสิ่งที่คุณจำเป็นที่จะต้องมีก็คือว่าต้องรู้เท่าทันคือว่าจะต้องสังเกตเห็นนะคะในห้องอบรมของดิฉันเนี่ยดิฉันก็จะมักจะเตือนลูกศิษย์ที่กำลังพาตัวใจกลับบ้านเนี่ยอยู่ในห้องว่าขอให้ผ่อนคลายใบหน้าทุกครั้งที่ผ่อนคลายใบหน้าเราก็จะรู้สึกเนี่ยดีขึ้นทันทีข้างในจะรู้สึกเบาทันทีแต่ความเกร็งเนี่ยนะมันจะกลับมาภายในอีกไม่กี่วินาทีก็กลับมาละแล้วส่วนมากเราจะมองไม่เห็นฉะนั้นถ้ามีคนเนี่ยเตือนเราเนี่ยอยู่เรื่อยเราก็จะสังเกตได้เห็นได้แล้วเราก็จะปล่อยได้การปล่อยผ่อนคลายเนี่ยความเกร็งของใบหน้าก็เท่ากับเป็นการรีดหรือไล่เอาเจอรี่เนี่ยออกจากบ้านถ้าคุณเอามาเป็นภาคปฏิบัติคุณจะเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะฉะนั้นส่วนนี้เนี่ยดิฉันก็อยากจะฝากเอาไว้เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะจับในสิ่งที่เป็นนามธรรมได้แต่เรื่องความเกร็งเนี่ยเป็นรูปธรรมเนี่ยมาก ค่ะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะช่วยได้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ